นะคะ สวัสดีนะคะพ่อแม่ 500 กว่าคนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณย่าบอกว่ากอดใจให้หล้าแน่ คัฟเวอร์ โอ้ โดย เดี๋ยว สบายดี เข้มแข็งอดทนสู้ๆ กอดใจให้หล้าแน่ ขอบคุณค่ะ เพลงนี้ยังใช้ได้นะคะพี่น้อง เส้นทางชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมาย หลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังอีหล้า ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหิน เดินตามความฝันมาไกล ຫຼາຍເທື່ອຮ້ອງໄຫ້ ท้อใจยามมีดราม่านะคะ เดี๋ยวนะคะ สู้ๆ น้อง อ๋อ FC จากออสเตรเลียนะคะ ของอ้ายตู่นะคะ ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะ อ้ายตู่นะคะ พี่น้องคนลาวเฮาอยู่ทาง USA อยู่ทางออสเตรเลียนะคะ หรือว่าหลายๆ หม่องหลายๆ ບ່ອນนะคะ มื้อนี้บ่ได้ไปไทยติ ไป ไปค่ะพี่น้องนะคะ ไป ไปนะคะ เดี๋ยวไปบอกแม่บุญส่งก่อน บุญส่ง ร้อยพันปัญหา โอ้ย เครื่องข่อย ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อ รู้ตนแน่เด้อ ฝากเป็นแฮงใจ นะคะพี่น้องนะคะ เอ้ย เดี๋ยวเฮากะสิเตรียมต่อไปฝั่งไทยนะคะพี่น้อง กะสิไปแต่งหน้าไปหยังอยู่พุ้นนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ โอ้ โดย สบายดี พอดีไม่ว่างพิมพ์ รักทุกๆ ท่าน ขอบคุณค่ะนะคะ เมืองนอกแดนไกล กอดใจหล้าแน่ ได้เลขบัตรเหมามาแล้วนะ อ๋อ <laughs> โดยพ่อสนธยานะคะ โอ้ยแพ้ในใจบ่มีไผเห็น ลาสิเตรียมชุดไปประมาณ ลาสิเตรียมชุดประมาณไปประมาณสองชุดนะคะ หรือว่าสามนะคะ แต่ว่ามาลัยล็อตนี้บ่ทันได้เฮ็ดนะคะพี่น้อง ลาเฮ็ดนำบ่ทัน ก็เลยสิเอาขึ้นวันที่ 16 เฮ็ดมาลัยนำบ่ทัน เอาเป็นว่าคลิปนี้ลาก็สิขอตัวไลฟ์นะคะพี่น้อง เดี๋ยวขนของไปขึ้นรถก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิขนเครื่องไปขึ้นรถก่อนนะ ก็ตอนนี้ก็มีสินค้าอยู่ฝั่งลาวนะคะพี่น้อง มาไทยยัง ยังค่ะ ยังบ่ได้ไปนะคะ กำลังสิไป ขอบคุณกำลังใจนะ ส่วนหนึ่งรอท่าปู่มาแต่วัด มาแต่อิหยังเกาะ มาแต่จำศีลอยู่ด่านมนนะคะ เดี๋ยวหล้าก็สิส่งไปอีกชุดหนึ่งนะคะ แต่ว่าผู้ใดได้ก็บูชาเอาเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แผ่นทองนะคะ นี่ ทางผายผูกแขน ผู้ใดสั่งเสื้อทางบ้านฮักนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ นะคะ ได้สั่งเสื้อทางบ้านฮักนะคะพี่น้อง ก็จะได้แผ่นทองนะคะ เพื่อเป็นของสิริมงคลนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ รับไปเลยนะคะ พระอาจารย์ปลุกเสกมาแล้วนะคะ พ่อๆ แม่ๆ ผู้ใดที่ยังสั่งเสื้อบ้านฮัก มีแค่จำนวน 200 ตัวนะคะพี่น้อง ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ หล้าบ่ได้เฮ็ดมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แผ่นทองนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แผ่นทองนะคะพี่น้อง ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ก็ฟ้าวไปสั่งเสื้อนะคะพี่น้อง ทักเข้าไปบ้านฮักเป็ดน้อยนะคะ โอเค ว่าซั่น โดยสำหรับผู้ใดทาง USA นะคะพี่น้อง สั่งมานะคะ เดี๋ยวหล้าจัดส่งให้นะคะ แต่ว่าต้องรออีกส่วนหนึ่งนะคะ อยู่บนขันนะคะ ก็มีนะคะ แต่ว่าคือต้องรอถ่านะคะ เด้อค่ะ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้สั่งนะคะพี่น้อง พ่อๆ แม่ๆ นะคะ ก็สิมีผายผูกแขนเส้นหนึ่ง สองเส้นนะคะ สองเส้นเป็นของหล้าเฮ็ดเองนะคะพี่น้อง หล้าเอาของปู่เพิ่นปลุกเสกมาแล้ว หล้าก็เลยมาใส่ถุงแบบนี้นะคะ ใส่เองกับมือ เฮ็ดเองกับมือนะคะ คนเดียวแพ็คเองนะคะ แต่ตัวแดงนี่ก็คือมันก็จะมีเส้นเดียวนะคะ ปะปนกันไปพี่น้องนะคะ ผู้ใดสั่งเสื้อได้แน่นอนค่ะพี่น้อง เฉพาะสั่งจากทางบ้านฮักนะคะ แต่ถ้าเสื้อเหมาก็จะได้เป็นชุดหนึ่งนะคะ เสื้อเหมาสมมุติเหมา 10 ตัวก็จะให้ชุดหนึ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันเป็นของสิริมงคลนะคะพี่น้อง ของสิริมงคลจากครูบาอาจารย์นะคะพี่น้อง และหล้าก็ศรัทธานะคะพี่น้อง สั่งแล้วลูก ขอบคุณค่ะ จากเลิงนกทาไป 20 กิโลเมตรครับ ว่าซั่น <laughs> สิมาบ่ค่ะ มาเด้อค่ะ มาให้กำลังใจหล้าแหน่ โดย แล้วหมดแล้วค่ะ เตรียมเครื่องแล้วหมดแล้ว มีแต่เอาเครื่องขึ้นรถแล้วก็ไปเลยนะคะพี่น้อง เพราะน้ำอาบแล้ว อาบน้ำแล้ว แล้วก็ออกไปข้างนอก ไปซื้อบานประตูไปใส่บ้านหลังน้อยอะค่ะ แล้วก็ไปฮ้านเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยจ้าน้องคำหล้า โดย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ เดี๋ยวหล้ารออีกนิดนึงหล้าก็จะโตนแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณกำลังใจจากพ่อๆแม่หลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณที่เอ็นดูนะคะ ขอบคุณความฮักความแพงนะคะ ที่บ่ถิ่มบ่ปะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปกับไผน้อง เดินทางปลอดภัย โดย ไปกับแม่ค่ะ เอื้อยรอในกลุ่มจ้า โดย ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ แม่นบ่ค่ะ <laughs> โดย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เอ้ย บ่ว่าซ่างสิว่า อย่าเพิ่งโตน เราเดินทางไปพร้อมกัน เน็ตหล้าสิเบิด <laughs> ข้ามไปฮอดฝั่งไทยก็ตัดตึบโลดเลย เอารถไปเองติน้อง โดยค่ะ คิดดีทำดีต่อไปจ้ะน้องคำหล้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ สบายดีลูกสาว สวัสดีครับพ่อภูเบศรนะคะ ทางนู้นเตรียมมาลัยไว้อยู่ ลูกคำหล้าสู้ๆ ขอบคุณค่ะ ใคร <laughs> พี่ตะวันใส่มาแล้ว ใครมาเปิดประเด็นออกไป เอา <laughs> ไม่ต้องขับไวนะลูก โอ้ แต่อย่าให้ใครแซงแม่นบ่คะพ่อ โอ้ย ว่า ลาว่าแล้ว เห็นบ่ <laughs> บ่ต้องขับไว แต่อย่าให้ผู้ใดแซง เอา ความหมายก็เดียวกัน เขาเอิ้นหยังเกาะ ให้ใจเย็นคือน้ำ อันนี้ ให้ใจเย็นคือน้ำต้มไก่จั่งซี้บ่พ่อ แม่นบ่ <laughs> ใจเย็นๆ คือน้ำต้มไก่เลยเนาะพ่อ <laughs> ไม่เป็นไรลูก วันที่ 16 ค่อยทำพวงมาลัย วันนี้พี่นอน อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ เป็ดน้อย แอนด์แม่นกน้อย Channel สวัสดีค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ โอ้ย คุณย่าลาวก็คือสิดีใจนะคะพี่น้อง ที่แบบ ความฝันนะพี่น้อง อิหยังก็แล้วแต่นะคะ คือแบบสานฝันให้คุณย่านะคะพี่น้อง ความฝันก็คือเวทีอลังการ แสงไฟ ไมค์ สีเสียงนะคะ ครบนะ คุณย่าดีใจ แล้วก็ทีมงานนะคะ ที่อยู่เคียงข้างคุณย่า บ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์นะคะ คอนวอย อาจารย์ดนตรี ทุกคนน่าสิดีใจ เพราะว่าแต่ละคนนี่ก็เข้าไปอยู่ในองค์กรนะคะ หรือว่าวงนะคะ ก็มีแต่ใจมักใจฮักชอบนะคะ ทุกคนก็ต้องการดิ้นรนชีวิต ทุกคนก็ต้องการเฮ็ดในงานในสิ่งที่เจ้าของมักนะคะ ฉะนั้นแล้วคือ ถ้ามีพ่อๆ แม่ๆ นะคะ ให้กำลังใจให้โอกาสนะคะ ก็คือสานฝันนะคะ ก็คือขนนกเนี่ยค่ะ ให้คุณย่า ทีมแดนเซอร์เขาเจ้าก็มักเต้นเนาะพี่น้อง คันได้ใส่ชุดสวยๆ โอ้ เขาเจ้าก็คือสิมีกำลังใจนะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็อย่าฟ้าวถิ่มปะคุณย่า อิหยังก็ฝ่าฟันไปนำกันนะคะพี่น้อง หล้าก็ดีใจที่แบบ คือยกตัวอย่างเนาะ หล้าก็สมมุตินะ หล้ามักร้องมักรำเนาะ มักในด้านนี้ มีผู้นั้นผู้นี้เอาอันนั้นเอาอันนี้มาให้เฮาใส่ ให้เฮาใส่ เฮาก็ยังดีใจ ยกตัวอย่างคือหล้าไปศรีสะเกษ มีแม่ฮักเพิ่นเอาโบ เอากิ๊บ เอาตุ้มหูมาให้ หล้าก็ยังดีใจ มันคือสิ่งที่สวยงามที่เฮาได้ใส่ แล้วก็ได้ใส่ขึ้นเวทีอย่างนี้นะ หรือว่ามีพ่อฮักซื้อสร้อยให้ เครื่องประดับให้หยังให้ลูกสาวประดับกายซี้นะ ในหล้ายกตัวอย่างนะคะ ก็ดีใจค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้เฮามา เฮาได้ใส่ให้พ่อๆ แม่ๆ ได้เบิ่งว่าซี้นะ มันก็สวยงาม มีกำลังใจนะคะ อันนี้ก็คือกันค่ะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วอย่าฟ้าวถิ่มปะกันนะคะพี่น้องนะคะ ก็คือมันเป็นโปรเจกต์สานฝันให้คุณย่านะคะ คุณย่าก็รอกำลังใจจากพ่อๆ แม่ๆ นะคะ แล้วก็อย่าถิ่มปะหล้านำเด้อค่ะ ฝากไว้นำนะคะ เป็นลูกในบ้านหวานในสวนนำแน่นะคะ โตบ่ใหญ่นะคะ น้อยๆ แต่เป็นกำลังใจให้หล้า แล้วก็ในโปรเจกต์สานฝันให้คุณย่านะคะ ขอบคุณพ่อแม่นะคะ กดใจให้หล้าแน่นะคะ มีของเล่นใหม่เด้ หล้าซื้อของ คืออิหยัง ฮู้บ่ <laughs> ผู้ใดฮู้ นี่ มีผู้ใดอยากได้บ่ <laughs> มันคือหยัง โอ้ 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 เออ บินตามฝันของเก่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ มันคือหยัง Hello นี่เดี๋ยวสิมาลองให้เบิ่งมื้อหน้านะคะ สิมารีวิวนะคะ สิบอกให้ มีคนซื้อให้มานะคะ <laughs> นะคะ นี่ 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 ได้มีไป มื้อนี้ก็มี FC ฝากมาลัยให้นะคะ600นะคะ600 USA นะคะ FC จากต่างประเทศนะคะพี่น้อง แต่ว่าหลายยังบ่ทันได้เฮ็ดนะคะ นะคะ รับไปเอามาแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดมาลัย <laughs> มันบ่ทันค่ะพี่น้อง นี่นะคะ นี่ นี่ไปได้ปลูกผมนี่ นะคะ ก็คือไดร์เป่าผม อันไหนบ่ดีก็สิออกไปเลยนะคะ เป็ดน้อยพลังบวกกอดใจให้หลานแหน่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลาสิขอตัวโตนนะคะ ต้นหันก่อนค่ะ <laughs> ขออภัยนะพ่อแม่ให้ทุกคนทุกคนนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ลาเด้อค่ะ ขออนุญาตไปเก็บของขึ้นรถก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สบายดี บ๊ายบายค่ะ